วันนี้ขับรถให้เจ้านายครับผมพุ่น
อื
นี่เจ้านายวันฉลอง
ม <laughs> เจ้านายว่าอั่นขยับคอบ่ได้ติ
เจ็บพ่อเจ้านายบอกว่าจะพาอะไรร้านแซ่บๆพาไปกินหน่อยก็เลยครับ
เจ็บกรามเบิดเนาะ
ผมครับครับเจ้านาย
อืม มื้อนี้มาไกลมื้อนี้
เพราะว่า
อย่าอย่ากินของเหนียวอะไรเลย
อย่ากินของ
กรามกรามเจ็บ <laughs>
<laughs>
เพราะว่า
ยำบ่ได้
ยำกันได้ได้ว่าซั่น
เมืองไทยร้านไทยเบิ่ง
ไปอีกไปอีก
เลยบอกบอกให้เร็วในจี
ตอนหน้า เลยกลับไป
พี เอสมันสิผิดกันต้นหนาน้อง
โอเค
เดี๋ยวครับ อันพาเจ้านายขับรถครับมาเที่ยวบางแสนแจ๋วพ้นซาทรายหลวงเมาในเมืองไทยคือกามาไปเคยไปมาหลายบ่
ผิดกันนะ คือมาแล้วไอ้ลองเมา
ตอนนั้นเมืองไทยตั้งปีเลยสิบสิบเจ็ดเลยบ่
แล้วก็จะยี่สิบกว่าแล้วครับ
ยี่สิบกว่าแล้ว
บอกประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนาะ
ครับ
อยู่เกาะสมุย
บ่
บอกว่าอยู่นี่
บ่แม่นเด้ขอสมุยต่างหากขอสมุยเมืองไทยบ่ได้ไปนำไอ้ไปได้มาไปเมา
เออ
แต่ว่าอันไปไปเที่ยวอันเรียกว่า
สีลมบ่
สีลมพุ่น
การนะ
โอ้ยจำดีเนาะ
เอาก็เทื่อเดียวเนาะ
ตั้ง โอ้บ่แม่นบ่แม่นหาเป็นสิบปีแล้วบ่ผ่านมาเนาะ
ครับ
บ่แม่นตั้งแต่เมืองไทยสิบเจ็ด สิบแปดบ่เนาะ
ก็ยี่สิบกว่าแหละ
บ่
ครับ
ปัจจุบันเมียเมียเมียบ่เว้านำอ้ายถามอีหลีบ่เว้านำกันโดนบ่
ยี่สิบต้นๆแหละ ก็บอกอยู่แต่ว่าเขาโทรนำหมดบ้านเนาะ <laughs> วานไปใส่
บ่ก็พอได้พอได้เที่ยวหมดมื้อแล้วปั๊บแป้งอ้ายก็จำบ่ได้เนาะไปนั่งอยู่ตำนานอีสานไปได้แต่ไปพอไปหกโมงเนาะเอาไปนั่งอยู่ร้านไอ้หลวงไปเถอะเมียผมสิด่าอ้ายไปเถอะทั้งสิให้แม่
โอ้โห ครับเราซะ ไอ้ร้องบ่รู้เรื่องอะตอนนั้นไอ้ร้อง
ก็บอกว่าเมืองไทยโดนมาเที่ยนึงเปิดหูเปิดตาอ้ายไปเถอะกลับเถอะกลับเถอะ
ซื้อให้กลับน้ำผู้ใดวะผู้ใดพากลับวะ
บ่รู้ว่าอ้ายก็ภาพตัดเลยวะ
จำบ่ได้ ไอ้ร้องภาพตัดไปนานแล้ว
จำดีครับสิบกว่าปีแล้วพาเมืองไทยไปตำนานอีสานเฮ็ดเซเวอยู่มิตรสิให้มันจะมาขยุงเลยจะมาถึงเมียกับโทรามันสั่น
เขาได้จ้ะ ใจนี่ฮอดห้องฮอดบ้านน่ะเนี่ยแต่ตัวไปบ่ได้
ออกมาจาก ออกมาจากอัน <coughs> อันร้านเพลงก็บ่ได้ออกบ่เป็นบ่อยากไปไสนะ
บ่ฮู้ทางบ่ฮู้หยังเนาะบ่ฮู้ไปเลยเลย
อืม
หาหม้องจอดอยู่นำริม
ก่อน
น้องชายผมนี่ฮักครอบครัวนี่ในค่ายมวยพีเคนี่ที่ผมอยู่มาด้วยกันสิบกว่าปีนี่นี่คนรักครอบครัวบ่เคยยุ่งกับไผบ่เคยไปไส
ทางเด้อ บ่คือเจ้าของ
เออยอมรับ
อือ
แจ๋ว
ลองของแท้นะ
น่ะเนี่ยน่ะแจ๋ว